ช้อปปิ้ง
แล้วก็มาถึงเมื่อเช้านี้คุณชมพนุช ภัทรขจีจาก เศรษฐกิจของเรา ไปดูเครื่องบิน Airbus A380-800 ลำแรกของเมืองไทย ลงมาสู่สุวรรณภูมิ 8:45 นาที มีรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยพนักงานรวมถึงสื่อไปรอดูอยู่ การบินไทยสั่งมาทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ A380-800 เนี่ย6 ลำ เพื่อจะทดแทนฝูงบิน Boeing 747 ที่กำลังจะปลดระวาง 6 ลำเช่นเดียวกัน บวกกับเส้นทางบินยุโรปเนี่ยมันไม่สามารถเพิ่มเที่ยวบินนะฮะเพื่อรองรับความต้องการของผู้โดยสารการบินไทยที่เพิ่มขึ้น ก็เลยใช้วิธีการเพิ่มขนาด และเป็นยุทธศาสตร์ของการบินไทยอย่างที่เห็นนี่แหละ Airbus A380-800 เนี่ยนะฮะบรรทุกผู้โดยสารได้507 นั่ง 507 ที่นั่งนะฮะ
ใช่
แบ่งเป็น 3 ชั้นโดยสาร ชั้น 1 Royal First Class เนี่ย 12 ที่นั่ง ชั้นธุรกิจ Royal Silk Class 60 ที่นั่ง แล้วก็ชั้นประหยัด 435 ที่นั่ง ทุกที่นั่งแม้กระทั่งชั้นประหยัดติดตั้งจอทีวีส่วนตัวทุกที่นั่ง พร้อมระบบสาระบันเทิงอำนวยความสะดวก นี่ฮะ มาถึงแล้วเมื่อเช้านี้คุณพระสิทธิ์
ใหญ่โตมากเลยนะครับลำแรกของประเทศไทยและก็ของการบินไทยนะครับนามพระราชทานคือศรีรัตนะครับมาถึงประเทศไทยด้วยเที่ยวบินพิเศษ TG 8936 สุวรรณภูมิประเทศไทยนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับอันนี้มาลำแรกแล้วจะทยอยรับมอบอีก3ลำในตารางบินฤดูหนาวส่วนอีก2ลำก็จะกำหนดรับมอบในปลายปี56ครับทั้งหมดรวมแล้ว6ลำด้วยกัน
ลำแรกจะเริ่มบิน 6 ตุลาเลยนะฮะ
ใช่ครับเส้นทางการบินกรุงเทพฮ่องกงและสิงคโปร์นะครับอันนี้คือลำแรกพอได้ลำที่2มาการบินไทยก็จะเอาลำที่2มาใช้ในการบินกรุงเทพแฟรงก์เฟิร์ตนะครับรวมไปถึงเส้นทางไปกลับกรุงเทพฮ่องกงก็จะทำการบินช่วงประมาณธันวาคมปี55หลังจากนั้นมกราคม56นะครับลำที่3มาแล้วครับกรุงเทพนาริตะลำที่4ก็จะเอาเข้ามาใช้บินกรุงเทพปารีสเริ่มเดือนกุมภาพันธ์56นะครับทันสมัยไฮโซมากๆจัมโบ้747มันจะได้ประมาณสัก400กว่าที่แต่ว่า380นี่เพิ่มมาอีก100กว่าที่เลยนะครับ
คุณชมนุชบอกว่าเป็นเครื่องบินโดยสารที่น่าจะใหญ่ที่สุดไหมตอนนี้
น่าจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วครับด้วยขนาดความจุของเครื่องนะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่บอกโอ้โหเวลาจะขึ้นAirbus A380-800 ต้องไปขึ้นสิงคโปร์ ต่อไปขึ้นการบินไทยได้
เขาบอกว่ารูที่จะให้ขึ้นเนี่ยต้องดูนะเดี๋ยวจะหลงเพราะมันมีหลายรูเข้ามาก
แล้วขึ้นราคาหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจนะเห็นบอกว่า
ไม่ขึ้นนะเขายืนยันนะฮะ
อ๋อไม่ขึ้นราคาแต่ว่าจะทำให้ผลประกอบการเพิ่มขึ้น 10% นะครับ
เพิ่มที่นั่งไง เอ้า ว่างๆไปนั่งกันไหม
ไป
ฮะ
ไม่พลาดไม่พลาด
นี่แหละฮะ ดูแล้วก็ตระการตาดีเหมือนกัน ดู